สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่มีฤฤกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน นักเรียนลองทายดูสิคะ ว่าคำศัพท์เหล่านี้อ่านว่าอะไร คำนี้อ่านว่าอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ คำนี้อ่านว่า ฤทธิ์ แล้วคำนี้ล่ะ อ่านว่าอะไร เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่า ฤดู เอ๊ะ แล้วคำนี้ล่ะ อ่านว่าอะไรเอ่ย ยอดเยี่ยมมากค่ะ คำนี้อ่านว่า ฤกษ์ แล้วคำนี้ล่ะ อ่านว่าอะไร ถูกต้องค่ะ คำนี้อ่านว่า ฤาษี แต่เอ๊ะ นักเรียนเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมคำที่คล้ายกันเหล่านี้ถึงออกเสียงต่างกัน ว่าแล้ว งั้นเราไปทำความเข้าใจกันดีกว่า ตัวฤเดิมทีมาจากภาษาสันสกฤต เมื่อนำมาใช้ในภาษาไทยจะออกเสียงได้สามอย่าง คือ ริ ฤ และ เรอ ส่วนตัวรือเป็นเสียงยาวของฤ เมื่อนำมาใช้ในภาษาไทยจะออกเสียง รือ โดยสามารถเขียนเป็นแผนผังได้ดังนี้ คำที่มีตัวฤสามารถออกเสียงเป็น ริ ฤ และ เรอ ส่วนคำที่มีตัวรือ ออกเสียงเป็น รือ คำที่มีตัวฤอ่านออกเสียง ริ มีหลักการอ่าน ดังนี้ หนึ่ง เมื่อเป็นพยัญชนะต้นของคำ และมีตัวสะกด สอง เมื่อเป็นตัวควบกล้ำของพยัญชนะ กอไก่ ตอเต่า ทอทหาร ปอปลา สอศาลา สอเสือ ตัวอย่างคำที่มีตัวฤอ่านออกเสียง ริ เมื่อเป็นพยัญชนะต้นของคำ และมีตัวสะกด เช่น ฤทธิ์ ริษยา เมื่อเป็นตัวควบกล้ำของพยัญชนะ กอไก่ ตอเต่า ทอทหาร ปอปลา สอศาลา สอเสือ เช่น กฤษดา ตรินมัย ทฤษฎี ปริจฉา สริงคาร สฤษดิ์ คำที่มีตัวฤอ่านออกเสียง ฤ มีหลักการอ่าน ดังนี้ หนึ่ง เมื่อเป็นพยัญชนะต้นของคำ ไม่มีตัวสะกด หรืออยู่ตัวเดียวโดดๆ สอง เมื่อเป็นตัวตามของพยัญชนะ คอควาย นอหนู มอม้า หอหีบ สาม เมื่อเป็นตัวควบของพยัญชนะ พอพาน พอสำเภา วอแหวน ตัวอย่างคำที่มีตัวฤอ่านออกเสียง ฤ เมื่อเป็นพยัญชนะต้นของคำ ไม่มีตัวสะกด หรืออยู่ตัวเดียวโดดๆ เช่น ฤดู ฤๅษี เมื่อเป็นตัวตามของพยัญชนะ คอควาย นอหนู มอม้า และหอหีบ เช่น คฤหาสน์ นฤมล มฤคทายวัน หฤทัย เมื่อเป็นตัวควบของพยัญชนะ พอพาน พอสำเภา และวอแหวน เช่น พฤหัสบดี หรือพฤหัสบดี พฤกษา พฤษภาคม พฤศจิกายน คำที่มีตัวฤอ่านออกเสียง เรอ ปรากฏอยู่ในภาษาไทยเพียงคำเดียวคือ ฤกษ์ ส่วนคำที่มีตัวรือ อ่านออกเสียงว่า รือ เช่น ฤาษี ฤาไทย วันนี้เราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องคำที่มีฤรือ นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้ ทำงานที่ได้รับมอบหมาย และดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ